สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ในช่วงห้องเรียนออนแอร์พบกับครูอาจารย์น้ำฝน นาสวาสดิ์ในวิชาฟิสิกส์เช่นเดิมค่ะเด็กๆคะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะครูให้เด็กๆดูเรื่องนี้ ดูรูปนี้ก่อนนะคะหลายๆคนเดาออกแหละนะต้องเป็นเรื่องคลื่นแน่นอนนะคะ ซึ่งเรื่องคลื่นนะคะ มันจะมีเป็นชุดของเขาก็คือคลื่นนะเสียงแล้วก็แสงนะคะ ซึ่งก็จะใช้ความรู้ที่ต่อกันนะคะ คราวนี้ในเรื่องคลื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าคลื่นคืออะไรนะคะ ถ้าตามรูปนี้นะ เราจะให้สังเกตคลื่นน้ำกับคลื่นในเส้นเชือกนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าก่อน มีคลื่นที่เราไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าด้วยนะคะอ่ะคราวนี้คลื่นนะคะเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมีการส่งผ่านอย่างไรนะคะ เราจึงเลือกจากรูปที่เด็กๆมองเห็นนะ คือมันมีการรบกวนหรือการกระตุ้นแหล่งกำเนิดคลื่นนะคะ อย่างน้ำอย่างเงี้ยหรือเชือกอย่างเงี้ยก็ต้องมีการแกว่งน้ำก็มีการหยดลงไปนะคะ หรือมีลมหรืออะไรอย่างเงี้ยมากระเพื่อมผิวน้ำนะ แล้วมีการส่งแผ่พลังงานนะคะ ออกไปรอบๆแหล่งกำเนิดนะ อย่างน้ำเนี่ยจะเห็นเลยว่าแผ่ออกไปอย่างนี้เนาะนะคะอ่ะแต่คลื่นทะเลก็แล้วแต่ทิศทาง ส่วนเชือกก็คือจากมือไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง คราวนี้ อย่างแรกนะคะ เราต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของประเภทของคลื่นนะ คือคลื่นมีหลายอย่างมาก เกณฑ์ในการจำแนกประเภทนะคะ ก็จะเรียนอยู่ประมาณ 3 เกณฑ์นะ อันแรกนะคะ แบ่งออกเป็น 2 พวก เราเรียกว่าคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คราวนี้ครูยกตัวอย่างคลื่นกลนะคะ คลื่นในเส้นเชือกผิวน้ำเสียงแผ่นดินไหว คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แสงวิทยุ ไมโครเวฟ เอ็กซเรย์ แกมมา นะคะ ดูที่แสงก่อนเลยนะ แสงเนี่ยใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ แสงเนี่ยส่งมาจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกเรานะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ คำว่าไม่จำเป็นแปลว่ามีตัวกลางก็ได้ ไม่มีก็ได้ ดังนั้นเจ้าตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ทั้งเซตนี้เลยนะ ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ตัวกลางในการเคลื่อนที่ แต่นะคะคลื่นกลนะ ทุกตัวต้องมีตัวกลางในการเคลื่อนที่ ยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดคือเสียง เวลาที่นักบินอวกาศเขาสื่อสารกันเนี่ยนะ เขาไม่สามารถใช้เสียงได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าที่ในอวกาศเป็นสุญญากาศก็คือไม่มีตัวกลางในการส่งผ่านเสียงนะคะ เขาจึงต้องมีโค้ดมีอะไรนะ อ่ะ โอเค อันนี้เกณฑ์ที่1ก็เลยเป็นในเรื่องของนะ การอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่จำเป็น มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ มีตัวกลางเขาก็ไปได้ ไม่มีก็ได้ แต่คลื่นกลไม่ได้นะ คลื่นกลต้องมีตัวกลาง อันต่อไปค่ะ อันนี้สปริงนะคะ สปริงเนี่ยเป็น วัตถุที่แปลกคือหมายความว่าตัวของเขาเนี่ยทำให้เกิดคลื่นได้ทั้งสองแบบนะคะ อันเนี้ยเขาสะบัดสปริงสะบัดสปริงขึ้นลงนะ จะเป็นคลื่นคล้ายๆกับคลื่นน้ำส่วนตัวนี้อัดสปริงอัดสปริงก็คือ ดึงมือเข้าออกนะ จะเกิดคลื่นที่เป็น คลื่นอัดขยายนะคะ คราวนี้สีแดงหมายถึงอะไร สีแดงคือทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น ก็คือเคลื่อนที่จากมือออกไปนะคะ ส่วน ทิศสีม่วงคืออะไร ทิศสีม่วงคือทิศการเคลื่อนที่ของสปริงค่ะ คือณตำแหน่งเนี้ยสปริงจะมีการขึ้นและลง ซึ่งตั้งฉากกับทิศของคลื่นนะคะ ถ้าเป็นการสะบัดสปริง แต่ถ้าเป็นรูปข้างล่างนะ สปริงเนี่ย จะมีทิศขนานนะคะกับทิศทางของคลื่นนะ ดังนั้นเกณฑ์ของอันนี้นะคะ ก็จะแบ่งตามทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นและอนุภาคตัวกลางนะ ถ้าตั้งฉากกันอย่างรูปข้างบนนะคะ เราเรียกว่าคลื่นตามขวาง แต่ถ้าเป็นขนานกันแบบรูปด้านล่างนะคะ เรียกว่าคลื่นตามยาว โอเค ดังนั้นถ้าเป็นตัวสปริงเนี่ย เขาจะต้องบอกว่าเป็นสะบัดหรืออัดสปริง คลื่นตามขวางเนี่ย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกตัวเป็นคลื่นตามขวาง พวกคลื่นผิวน้ำนะคลื่นน้ำเนี่ยจริงๆมีทั้งตามยาวและตามขวางนะ เราต้องพูดกันอีกทีว่าเป็นผิวน้ำหรือทั้งหมดนะคะ คลื่นเสียงเป็นคลื่นตามยาวนะ คลื่นตามยาวเนี่ยจริงๆถ้านอกจากสปริงแล้วเนี่ยเราก็เห็นได้ยาก จริงๆก็มีคลื่นแผ่นดินไหว แต่ถามว่าเราเห็นไหมเราก็ไม่เห็น โอเค สุดท้ายนะ เป็นเกณฑ์ที่เป็นคลื่นดลกับคลื่นต่อเนื่องนะคะ เกณฑ์นี้เนี่ยนะออกข้อสอบได้ยากเพราะอะไร เพราะว่าต้องมีรูปให้ดู จริงๆรูปควรจะต้องมีการเคลื่อนที่ด้วยนะคะ คลื่นดลแปลว่าครั้งเดียว คลื่นต่อเนื่องก็คือมากกว่า1ครั้ง เป็นคลื่นชนิดเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าสร้างให้เกิด1ครั้งก็เรียกว่าคลื่นดล สร้างให้เกิดหลายครั้งก็เรียกว่าคลื่นต่อเนื่อง อย่างในรูปนี้จะเป็นคลื่นในเส้นเชือกนะคะสะบัดเชือก1ครั้งเรียกว่าคลื่นดล แต่ถ้าเราสะบัดเชือกต่อเนื่อง อย่างเงี้ย โอเค ดังนั้นมาสรุปเกณฑ์ของคลื่นนิดหนึ่งนะ3เกณฑ์นะคะ อาศัยตัวกลาง นะ คลื่นกลต้องอาศัย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องนะคะ ทิศทางการสั่น คลื่นตามขวาง การสั่นของอนุภาค แล้วก็ทิศทางของคลื่นเนี่ยตั้งฉากกัน ส่วนคลื่นตามยาวนะคะ ขนานกันนะ คลื่นดลครั้งเดียว คลื่นต่อเนื่อง มากกว่า1ครั้ง โอเคนะคะ คราวนี้หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราแบ่งประเภทของคลื่นเป็นแล้วเนี่ย เราจะต้องมารู้องค์ประกอบของคลื่นว่าเขามีอะไรกันบ้างนะ ไม่ยากเลย เด็กๆลองมาดูกันนะคะ อันแรกสันคลื่น สันคลื่นกับท้องคลื่นมาพร้อมกันเลย สันคลื่นคืออะไร สันคลื่นคือจุดบนสุดเหมือนสันเขาอะค่ะสันคลื่นคือจุดบนสุดของคลื่นนะคะอันนี้เป็นภาพแบบมองจากด้านข้างเนาะอันนี้จะเป็นคลื่นน้ำหรือคลื่นเส้นเชือกก็ได้เป็นคลื่นเส้นเชือกก็จะง่ายเพราะว่าสะบัดให้เห็นเลยจุดบนสุดนะซึ่งจะมีตำแหน่ง C กับ K อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสันคลื่นนะคะแล้วก็ท้องคลื่นท้องคลื่นก็จะเป็นตำแหน่งล่างสุดล่างสุดท้องคลื่นเหมือนท้องทะเลคือล่างสุดนะอันนี้เลยล่างสุดต่อไป คำว่าการกระจัดและคำว่า amplitude เอ๊ะต่างกันยังไงนะคะการกระจัดเนี่ยคือลากจากตำแหน่งสมดุลคำว่าตำแหน่งสมดุลคือจุดที่ไม่เกิดคลื่นค่ะแนวกลาง ลากขึ้นไป นะดังนั้นการกระจัดคือมีทุกตำแหน่งเลยไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากันนะการกระจัดมีทุกตำแหน่งไม่เท่ากันไม่ใช่มีแค่ในรูปที่ครูวาดด้วยซ้ำ แต่จะมีการกระจัดอันหนึ่งที่มีค่ามากที่สุดคราวนี้คลื่นของเราเนี่ยมันจะเป็นคลื่นแบบสมบูรณ์หมายความว่า ด้านบนด้านล่างเนี่ยเสมอกันตลอดเวลานะคะเวลาผ่านไปคลื่นก็สมบูรณ์หน้าตาแบบเดิมเลยนะคราวนี้เราเรียกการกระจัดที่มากที่สุดนะคะว่า amplitude นะซึ่งเราวัดจากแนวสมดุลนะคะวัดได้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะขึ้นไปก็ได้ลงมาก็ได้นะคะหรือพูดง่ายว่าเป็นจุดที่วัดจากสมดุลไปหาสันคลื่นกับสมดุลมาหาท้องคลื่นนั่นเองนะคะคราวนี้ amplitude บอกค่าอะไร amplitude เป็นการบอกค่าพลังงานนะคะดูง่ายๆจากคลื่นน้ำนะคลื่นน้ำที่สูงสูงก็คือ มีพลังทำลายล้างเยอะเช่นแบบสึนามิอย่างเงี้ยนะคะโอเค ตัวต่อไปคำว่า phase phase คือมุมนะคือมุมของคลื่นนะคะคราวนี้ระบบมุมของในทางฟิสิกส์เนี่ยก็จะใช้อยู่2อันนะคะก็คือ องศากับเรเดียนนะซึ่งความสัมพันธ์ของเขาก็คือ1พายเรเดียนจะเท่ากับ180องศาหรือเราเรียกว่า2พายเรเดียนก็คือ360นั่นแหละคราวนี้มันมีความต่างของเฟสนะความต่างของเฟสก็แปลว่าเราต้องมีการพิจารณา2ตำแหน่งใดๆนะคะว่ามันต่างกันอย่างไรอ่ะ ความต่างของเฟสมีคำว่าเฟสตรงกันกับเฟสตรงข้ามนะคะคราวนี้เฟสตรงกันเฟสตรงกันคืออะไรเฟสตรงกันก็คือ2ตำแหน่งที่เราพิจารณานะคะมีมุมที่ต่างกัน360องศาหรือ2พายเรเดียนหรือเป็นเท่าของ360องศากับ2พายเรเดียนนะเป็น4พาย6พายอะไรเงี้ยได้หมด เฟสตรงข้าม เฟสตรงข้ามคืออะไร อันนี้ครูขอใช้คำว่าเป็นเลขคี่นะคะเป็นเลขคี่พายหมายความว่าเป็นเศษของ180องศาหรือต่างกันพาย3พาย5พายครูเลยเรียกว่าคี่พายอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเด็กๆจะรู้ว่าเขาเป็นเฟสตรงกันหรือเฟสตรงข้ามเนี่ยเด็กๆต้องดูมุมให้เป็นก่อนนะคะในรูปนี้อ่ะอย่างเงี้ยมุมตรงนี้45มุมตรงนี้90 90คืออะไรคือพายส่วน2มุมตรงนี้พายก็คือ180อย่างเงี้ยนะคะตรงนี้270เนี่ยก็3พายส่วน2นะคะ ตรงที่เป็นตำแหน่งย่อยๆเนี่ยเด็กๆก็สามารถย่อยลงไปได้อีกว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะคะเป็นกี่พายเป็นกี่องศา นะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองทดสอบนิดหน่อยสินะคะ ถามว่า C กับ K C กับ K มีเฟสต่างกัน เป็นอย่างไร นะคะแล้วก็ C กับ G นะ C และ G มีเฟสต่างกันเป็นอย่างไร นะคะอ่ะคราวนี้ C กับ K เด็กๆดูออกไหมคะ C กับ K ตรงเนี้ย C คือ พายส่วน2มีตำแหน่งอีกตำแหน่งเนาะคือตัว G ใช่ไหมคะG ก็เป็น3พายส่วน2แล้วก็ตรง K ตรงนี้ตรง I แล้วกันเนาะเขียน I ก่อนนะคะ I คือ2พายI คือ2พาย ส่วนตัว K ตัว K ก็คืออะไร K ก็คือ5พายส่วน2นะคะ เราจะเห็นว่าพายส่วน2กับ5พายส่วน2ต่างกันอยู่เท่าไหร่ก็เอามาลบกัน ได้เป็น4พายส่วน2คือ2พาย นะคะแสดงว่า C กับ K เป็นเฟสตรงกัน นะคะส่วน C กับ G ลบกันแล้วเหลือพายก็คือเป็นเฟสตรงข้ามอย่างเงี้ยนะคะโอเคอ่ะคราวนี้พอเราดูเรื่องเฟสเป็นแล้วนะคะเรื่องเฟสเนี่ยก็จะสามารถต่อมาในเรื่องของความยาวคลื่นได้แต่จริงๆถ้านับเฟสไม่เป็นเด็กๆก็สามารถดูความยาวคลื่นได้เช่นเดียวกันนะคะความยาวคลื่นอันนี้เป็นตัวแปรใหม่อ่านว่าแลมดานะคะแลมดาตัวนี้หมายถึงอะไรเป็นระยะห่างนะคะที่เคลื่อนที่ครบ1รอบ1คลื่นหรือเราเรียกว่ามีเฟสต่างกันเป็น2พายนะคะคราวนี้ จริงๆเราวัดได้ทุกตำแหน่งเลยเพราะว่าเราบอกว่าแล้วว่าคลื่นของเรามีความสมดุลนะคะคือหมายความว่าหน้าตาเขาเหมือนเดิมตลอดเลยอะนะอ่ะเช่นเราวัดจาก C ใช่ไหมมาถึง K ก็ได้เป็น1แลมดาวัดจาก A มาถึง I ก็ได้ค่ะก็เป็นแลมดาเหมือนกัน วัดจาก G มาถึง O ก็ได้หรือถ้าเราจะวัดจาก D dog ก็จะไปถึง L อย่างเงี้ยนะคะก็เป็น1แลมดาเหมือนกันนะเพราะคลื่นของเรามันสมบูรณ์แบบนะคะคราวนี้ตัวต่อไปความถี่กับคาบนะคะจริงๆแล้วเด็กๆเคยรู้จักความถี่และคาบเนี่ยมาจากในเรื่องของวงกลมแล้วก็ simple harmonic แล้วนะคะขอย้ำอีกทีความถี่คือ เป็นหน่วยรอบต่อวิหรือเฮิร์ตซ์นะคะดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีคลื่นนะกี่รอบหรือกี่คลื่นใน1วินาทีแล้วก็คาบก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ1รอบหรือว่า1คลื่นนะคะทั้ง2อันเนี้ยก็จะมีสูตรที่สัมพันธ์กันคือเป็นส่วนกลับของกันและกันนะคะคราวนี้ เราก็มาสู่ในเรื่องของความเร็วคลื่นหรือเราเรียกว่าความเร็วเฟสแต่จริงๆเรานิยมเรียกว่าความเร็วคลื่นมากกว่านะคะสูตรแต่ดั้งเดิมเลยของเราเรามี v เท่ากับ s ส่วน t เล็กใช่ไหมนะคะคราวนี้ s เนี่ย s ของคลื่นก็คือ1คลื่นคือเรียกว่าแลมดาหรือ1ความยาวคลื่นนะคะแล้วเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ1คลื่นหรือ1รอบเราก็เรียกว่าคาบเราก็เลยแปลงเป็นตัวแลมดาส่วน t ใหญ่ อ้าวแล้ว f แลมดามายังไงเพราะว่า1ส่วนคาบเท่ากับ f ดังนั้นตัวนี้มันคือ1ส่วนคาบก็เลยเท่ากับ f นะดังนั้นเราจึงมี3สูตรให้ใช้นะคะ v เท่ากับ s ส่วน t เล็ก เท่ากับแลมดาส่วน t ใหญ่เท่ากับ f แลมดา สามารถใช้ได้ตามนี้เลย3สูตรทุกอันนะคะพยายามใช้เป็น SI unit นะจริงๆตัวแปรพวกนี้เด็กๆรู้จักมาหมดแล้วยกเว้นตัวแลมดานะคะตัว f ตัว t ใหญ่ t เล็กตัว s นะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างสินะคะในเรื่องขององค์ประกอบของคลื่นนะคะองค์ประกอบของคลื่นในรูปนี้เนี่ยเห็นไหมคะเรามีคลื่นณตำแหน่งต่างๆตำแหน่ง A ถึงตำแหน่ง I นะตำแหน่ง A ถึง I เลยซึ่งตำแหน่ง A ถึง I เนี่ยนะ เขาถามอันดับแรก amplitude amplitude คือความสูงคลื่นค่ะเด็กๆดูนะ amplitude เราวัดจากไหนนะคะวัดจากแนวสมดุลขึ้นไป หรือวัดจากแนวสมดุลลงมาก็ได้นะตำแหน่งสันคลื่นกับท้องคลื่นซึ่งปรากฏว่าวัดแล้วอ่ะ ก็ได้3ทั้งคู่นะคะก็ตอบเป็น3หน่วยเมตรตามแกนกราฟเลยอ่ะตำแหน่งใดมีเฟสตรงกับ C เฟสตรงกับ C ก็คือห่างกัน2พาย นะคะก็จะมีตำแหน่ง G โอเคตำแหน่งใดมีเฟสนำหน้า C อยู่90นำหน้า C อยู่90นะคะอ่ะคราวนี้คำว่านำหน้าคืออะไรคลื่นนะคะเด็กๆที่อยู่ตรงเนี้ยคือเกิดก่อนนะเพราะว่าเกิดก่อนก็คือเคลื่อนที่มาข้างหน้าอันนี้มันเป็นแกนศูนย์เนาะนะคะดังนั้นนำหน้าคือมาก่อน90องศาก็คือตัวนี้ค่ะตำแหน่ง D dog เนาะ90องศานะคะหรือพายส่วน2เรเดียน เขาถามว่าคลื่นตัวเนี้ยในรูปเนี้ยมีกี่รอบ กี่รอบก็คือ มีกี่ความยาวคลื่นนะที่เราเห็นนะคะอ่ะถ้าเรานับเนาะ A ถึง E 1 คลื่นอ่ะตัด แล้วก็ E ถึง I อีก1คลื่นนะคะก็มีทั้งหมด2คลื่นด้วยกันอ่ะคำถามต่อไปเขาถามว่าความยาวคลื่นเป็นเท่าไหร่ความยาวคลื่นเราดูแค่คลื่นเดียวเท่านั้นนะคะโดยนักเรียนจะดูจาก A ถึง E ก็คือ 4 เหมือนกัน หรือดูจาก E ถึง I 4 ถึง 8 ก็คือ 4 เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ 4 เมตรนั่นเองนะอ่ะโอเค เรามาดูข้อนี้สินะคะ ข้อนี้จากเดิมที่เรามีทั้งหมด 3 สูตรใช่ไหมนะครูจะให้เด็กๆดูทั้ง 3 สูตรเลยนะคะ ว่าถ้าเราใช้ถูกต้องเนี่ยสูตรไหนก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ คราวนี้องค์ประกอบของคลื่นนะในข้อที่ 6 เนี่ยนะคะเขาถามว่าไม่ใช่เขาถามเขาบอกเนาะเขาบอกว่า A ไป I นะคะ A ไป I นะตั้งแต่ A ถึง I เนี่ยใช้เวลา 4 วินาที นะคะ A ถึง I ใช้เวลา 4 วินาที หาอัตราเร็วขึ้น นะคะ หาอัตราเร็วขึ้น นะจะมีค่าเท่าไหร่ จริงๆเรามีสูตร v เท่ากับ s ส่วน t เล็ก lambda ส่วน t ใหญ่ แล้วก็ f คูณ lambda นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะใช้ s ส่วน t เล็ก ก็ได้ s ทั้งหมดคือ 8 นะคะ t เล็กคือ 4 นะ ก็คือ 2 เมตรต่อวินาที นะคะ หรือเราจะไปใช้ lambda ส่วน t ใหญ่ได้ไหม นะคะ ได้ lambda คือ 4 ค่ะ ส่วน t ใหญ่ t ใหญ่ดูยังไง a ถึง i เนี่ย 4 วิ แสดงว่า 1 คลื่น a ถึง i คือ 2 คลื่นใช่ไหมคะ 1 คลื่นก็คือ a ถึง e ก็แค่ 2 วิไง คือครึ่งหนึ่งนะดังนั้น lambda คือ 4 4 หาร 2 ก็ได้ 2 เหมือนกัน อย่างเงี้ยนะคะ โอเค ต่อไปเขาถามความถี่คลื่นนะ เรามีสูตรอยู่แล้ว v เท่า s ส่วน t กับ v เท่า f lambda โอเค อ่ะ เราก็มาใช้สูตรนี้แหละว่า f เท่ากับ v ส่วน lambda นะคะ v ที่เราหามาได้แล้ว 2 lambda คือ 4 เมื่อกี้เนาะที่บอก ก็เลยได้เป็น 0.5 นะคะ เฮิร์ตซ์หรือรอบต่อวินาที คาบนะคะ เราลองใช้สูตรนี้บ้าง t เท่ากับ 1 ส่วน f นะคะ ก็จะเป็น 1 หาร 0.5 ก็คือ 2 วินาที หรืออย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ เรานับได้เลยว่า 2 คลื่นน่ะมันเป็น 4 วิ 1 คลื่นก็คือ 2 วิ โอเคไหมคะ เนาะ ไม่ยากเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นตัวอย่างขององค์ประกอบคลื่นนะคะ ที่ยังไม่ยากมากเท่าไหร่ ลองมาดูข้อนี้กันบ้างนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าคลื่นนะคะ เคลื่อนที่นะด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาทีค่อนข้างเร็วเลยนะคะ v เท่ากับ 100 เมตรต่อวินาที แล้วก็ณจุดจุดหนึ่งนะให้การเคลื่อนที่เป็นดังกราฟนี้ กราฟนี้เป็นกราฟอะไร กราฟการกระจัดและเวลา นะคะ กราฟการกระจัดและเวลา ให้หาความยาวคลื่นค่ะ คราวนี้ในกราฟนี้ทำให้เรารู้อะไร ในกราฟนี้นะคะ มีคลื่นทั้งหมด 1 คลื่น 2 คลื่น 3 คลื่น นะคะมีคลื่นทั้งหมด3คลื่นนะ บอกแลมด้าไหมไม่ใช่บอกเวลาค่ะแกนกราฟนี้บอกเวลาทำให้เรารู้ว่า1คลื่นใช้เวลาไป 0.2 วินาทีนั่นก็คือตัวแปรคาบนั่นเอง นะคะ 0.2 วินาที อ่ะคราวนี้เขาให้เราหา v เนาะ แน่นอนเรามีสูตรอยู่แล้วนะคะ v เท่ากับอะไรคะอ๋อขอโทษเขาให้เราหาแลมด้าเนาะอ่ะเขาให้หาแลมด้านะเรามีสูตรอยู่แล้วค่ะ v เท่ากับ แลมด้าส่วน t ใหญ่ แลมด้าส่วน t ใหญ่นะคะดังนั้นเจ้าตัวแลมด้าก็คือ v คูณ t ใหญ่นะให้มาหมดแล้ว v คือ100 t ใหญ่หรือว่าคาบคือ 0.2 นะคะดังนั้นแลมด้าหรือความยาวคลื่นนะก็เลยมีค่าเท่ากับ 20 เมตร นะคะเด็กๆโอเคอ่ะอันนี้ก็คือโจทย์ในเรื่องขององค์ประกอบของคลื่นนะคะเดี๋ยวในเรื่องต่อไปของคลื่นเนี่ยเรามาดูสมบัติของคลื่นกันบ้างนะคะสมบัติของคลื่นเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมด4สมบัติด้วยกันนะคะแต่ในวันนี้เดี๋ยวครูจะสอนแค่1สมบัติก่อนนะคะแล้วในอีก3สมบัติที่เหลือเนี่ยให้เราเรียนในครั้งต่อไปซึ่งสมบัติของคลื่นเนี่ยนะคะเราจะดูจากคลื่นน้ำนะคะเพราะเราสังเกตเห็นได้ทั้ง4สมบัติเลยนะเป็นคลื่นที่เราสังเกตได้ซึ่งมันจะมีชุดการทดลองอยู่นะคะเขาเรียกว่าชุดการทดลองถาดคลื่นนะคราวนี้ครูอธิบายนิดนึงก่อนละกันนะคะเจ้าชุดการทดลองถาดคลื่นเนี่ยนะมันจะเป็นถาดคลื่นอาจจะเป็นกระจกหรือเป็นพลาสติกนะคะแล้วก็มีไฟส่องอยู่ข้างบนนะไฟเนี่ยก็จะส่องลงมาเราจะเห็นคลื่นเนี่ยด้านล่าง ตรงนี้นะคะ ถ้าพื้นโต๊ะเราเป็นสีขาวอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะดูได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าโต๊ะเราไม่ใช่เป็นพื้นสีเดียวนะคะก็ควรจะเอากระดาษขาวมารองไว้นะคะมีมอเตอร์นะซึ่งเป็นตัว ทำให้แหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ยมีการสั่นนะคะต่อเข้าไปกับแหล่งกำเนิดคลื่นนะคะคราวนี้เจ้าตัวแหล่งกำเนิดคลื่นนี่นะคะ ก็จะมีหลายหน้าตาทั้งเป็นแผ่นเหมือนไม้บรรทัดทำให้คลื่นเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเส้น หรือเป็นจุดๆก็จะทำให้คลื่นเป็นหน้าวงกลมอย่างนี้นะคะคราวนี้แล้วแสงเนี่ยจะทำให้เราเห็นคลื่นซึ่งเป็นผิวน้ำเนี่ยแล้วเป็นริ้วคลื่นอยู่ข้างล่างนะคะก็เลยจะสังเกตสมบัติของคลื่นจากถาดคลื่นได้เดี๋ยวเราลองมาดูสมบัติแรกนะคะของคลื่นกันนะก็คือสมบัติการสะท้อนนะคะของคลื่นนะซึ่งเราพูดกันถึงคลื่นผิวน้ำคราวนี้ คลื่นที่เราจะดูสมบัติการสะท้อนนะคะอันนี้ในรูปนี้จะเป็นคลื่นหน้าตรงนะซึ่งคลื่นหน้าตรงเกิดจากอะไรก็เกิดจาก วัตถุที่มันเป็นผิวหน้าตรงเหมือนพวกไม้บรรทัดนะคะอ่ะคราวนี้คลื่นที่เป็นสีน้ำเงินเป็นคลื่นที่เข้ามา ส่วนคลื่นที่เป็นสีแดงนะคะเป็นคลื่นที่ออกไป แล้วเจ้ารังสีสีเขียวนะคะเป็นทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นซึ่งทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเนี่ยจะตั้งฉากกับหน้าคลื่นนะคะจะตั้งฉากกับหน้าคลื่นนะเนี่ยตรงนี้เขาตั้งฉากกัน เหมือนกันทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นที่ออกไปก็จะตั้งฉากกับหน้าคลื่นเช่นกันนะคะคราวนี้คลื่นที่เคลื่อนที่เข้ามาเขาก็จะเรียกว่าคลื่นตกกระทบและรังสีที่ชี้เข้ามาก็เรียกว่ารังสีตกกระทบเช่นกันคลื่นที่เคลื่อนที่ออกไปก็จะเรียกว่าคลื่นสะท้อนและรังสีที่ชี้ออกไปก็เรียกว่ารังสีสะท้อนนะคะคราวนี้มันจะมีจุดนะคะที่ เป็นแนวของการตกกระทบและการสะท้อนนะเป็นแนวกึ่งกลางหรือเป็นจุดที่เกิดการตกกระทบและการสะท้อนนะคะเขาเรียกว่าเส้นแนวฉากนะเส้นแนวฉากหรือว่าเส้น normal line คราวนี้ แล้วถ้าเป็น ลักษณะคลื่นที่เป็นแบบอื่นล่ะนะคะหรือผิวสะท้อนที่เป็นแบบอื่นล่ะเมื่อกี้มันจะเป็นผิวสะท้อนแบบเรียบใช่ไหมคะอันนี้คลื่นโค้งๆนะคะอ่ะ ผิวสะท้อนโค้งแต่ว่าคลื่นอ่ะมีการเคลื่อนที่ไปกลับอย่างเงี้ยมันจะมีจุดที่แบบกำเนิดขึ้นเป็นวงกลมนะคะไปสะท้อนแล้วกลายเป็นคลื่นหน้าตรงออกไปหรืออันนี้เป็นผิวเรียบนะคะเป็นคลื่นวงกลม นะเข้ามาแล้วสะท้อน กลับออกเป็นวงกลมเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะอยากให้เด็กๆสังเกตว่าเฮ้ยการสะท้อนกลับมันเป็นวงออกอย่างเงี้ยนั่นคืออะไรนะคะนอกจากการดูเรื่องของการสะท้อนผิวน้ำแล้วนะการสะท้อนของคลื่นเราสามารถดูได้จากเส้นเชือกด้วยนะคะคราวนี้เดี๋ยวครูขอสรุปกฎการสะท้อนนิดนึงนะจริงเด็กๆรู้กฎการสะท้อนเนี้ยจากในชั้นม.ต้นแล้วแหละนะคะว่ามุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเท่ากันรังสีตกกระทบนะ เส้นแนวฉาก นะรังสีสะท้อนอยู่ในระนาบเดียวกันระนาบก็คือพื้นผิวเดียวกันคราวนี้ ครูขอให้เด็กๆดูในเรื่องของคลื่นเส้นเชือกนะคะอีกนิดนึงเขาเรียกว่าปลายตึงกับปลายอิสระปลายตึงคืออะไรมีการผูกไว้ปลายอิสระคือการคล้องไว้ นะคะถ้าเป็นปลายตึงเขาเรียกว่าสะท้อนกลับเฟสกลับเฟสคือเห็นไหมคะเขาเอาด้านบนเข้าเขาจะเอาด้านล่างออก ก็คือกลับ180องศา นะคะกลับ180องศา หรือเราเรียกว่าตีลังกานั่นแหละแต่ถ้าเป็นปลายอิสระนะคะออกมามุมแบบเดิมเลยแต่เด็กๆต้องดูนะอันนี้เขาเอาด้านหน้าซึ่งเป็นด้านเฉียงเฉียงแบบชันๆเข้าใช่ไหมคะเขาก็เอาด้านชันออกเหมือนกัน แล้วด้านที่ชันน้อยกว่าเนี่ย ก็จะตามมา เราจะดูจากทิศของลูกศรนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเด็กๆลองมาดู ในเรื่องของการสะท้อนของปลายเส้นเชือกกันนิดหนึ่งนะคะเพื่อดูโจทย์กฎการสะท้อนลักษณะการสะท้อนของเส้นเชือกตัวเนี้ยคำถามแรกปลายตรึงหรือปลายอิสระ ดูออกไหมคะ เป็นกำแพงแบบนี้ไม่มีห่วงคล้องเลยนะอันนี้คือปลายตึงถ้าปลายตึงต้อง กลับเฟส180ก็คือตีลังกา คราวนี้อันไหนที่ตัดทิ้งได้เลย ถ้าหน้าตาที่ตัดทิ้งได้เลยก็คือ กอกับงอเนาะ ต้องไม่ใช่นะคะเพราะว่าต้องตีลังกาออกมา คราวนี้อันต่อไปค่ะเขาเอาด้านตั้งเข้าก่อนแสดงว่าด้านที่ออกมาก็จะต้องเป็นด้านตั้งค่ะแล้วก็ด้านเฉียงตามมาดังนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบคอควาย นะคะเอาด้านไหนเข้าก่อนต้องเอาด้านนั้นออกมาคือโจทย์ที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเราจะสังเกตลักษณะของการออกมาได้ถูกต้องแต่ถ้ามันเป็นคลื่นที่แบบมันเป็นโค้งอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่รู้ว่าด้านไหนคือหน้าหรือหลังดังนั้นถ้าเวลาเด็กๆเจอโจทย์แบบนี้นะคะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงเราจะทำเชือกให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เนาะนะคะคราวนี้ต่อไป นะคะอันนี้เรามาดูในเรื่องของ เราจะต้องใช้สูตรเรื่องของ ความเร็วแล้วก็ในเรื่องของการสะท้อนของคลื่นด้วยอันดับแรกเรามาดูซิ ตัวนี้นะคะคลื่นตัวนี้เป็นคลื่นในเส้นเชือกซึ่งเป็นปลายอิสระนะคะปลายอิสระก็คือไม่กลับเฟสก็คือเอาด้านบนเข้าด้านบนก็ออกมานะคะดังนั้น เด็กๆตัดข้อไหนทิ้งได้เลยคะตัดขอไข่ กับงองู ทิ้งไปเลยตัดขอไข่กับงูทิ้งไปเลยเพราะมันกลับเฟสนะคะคราวนี้เรามาพิจารณาต่อเขาบอกว่าคลื่นตัวเนี้ยมีอัตราเร็ว3เซนติเมตรต่อวินาที เวลาผ่านไป2วินาทีค่ะคลื่นสะท้อนจะเป็นไปตามข้อใดถ้าจากสูตรเราก็ต้องมาหาว่าเจ้าคลื่นตัวเนี้ยเขาเคลื่อนที่ไปได้ระยะเท่าไหร่ถูกไหมคะ เรามีสูตรอยู่เนาะ v เท่า s ส่วน t s ของเราก็เลยเป็น v คูณ t นะคะคราวนี้ v ของเรา 3 เวลา 2 ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น SI ก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะได้เป็น6เซนติเมตร คราวนี้เรามาดูนะคะ6เซนนะ ตรงเนี้ยเวลาที่เราพิจารณาคือถ้าเราดูจากด้านหน้านะคะถ้าเราดูจากด้านหน้าคลื่นเราก็ต้องดูตอนที่เขาออกจากด้านหน้าเหมือนกันนะคราวนี้6เซนใช่ไหมคะ1เรานับได้เลย1 2 3แล้วก็ออกมา4 5 6นะคะอย่างเงี้ย6เซนคราวนี้เราดูจากด้านหน้าใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่ครูบอกนะดังนั้นตอนออกมาก็คือหมายความว่าด้านหน้าก็ต้องอยู่ณตำแหน่งเนี้ย แล้วก็วาดกลับไป นะคะแล้วเราก็วาดกลับไป แล้วก็จริงมันก็ต้องวาดซ้ำเส้นเดิมนะคะแต่ครูกลัวว่าเดี๋ยวเราดูไม่ชัดนะคราวนี้เราก็มีการชี้ออกเราจะเห็นว่าด้านหน้าของคลื่นเนี่ยอยู่ณตำแหน่ง3เซนนะคะดังนั้นข้อนี้เราก็เลยต้องตอบกอไก่นะคะโอเคนะเราก็ใช้หลักการนี้แหละนะคะในการทำถึงแม้ว่าจะเป็นการสะท้อนแบบกลับเฟสก็เหอะก็ทำได้เหมือนกันนะคะโอเค สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่ององค์ประกอบของคลื่นเนาะแล้วก็การสะท้อนของคลื่นไปนะคะในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนสมบัติของคลื่นนะที่เป็นการหักเหเลี้ยวเบนแล้วก็แทรกสอดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ